In audio.
จบอันดับ สิบสี่ ไปเลยครับ
โอ้สุดๆแล้วครับที่ตรงนี้เอียรีน่าครับปิดไฟกับแบ็กทูเบแล้วซ้ำก่อนเลยหนึ่งแต้มสำคัญครับและไหลไปได้สำเร็จครับอุ้ยแล้วตรงนี้ริว
โอ้ย ลงเนินมาแต่จังหวะลงทำความเร็วได้ไม่ดีเท่าไหร่ล่วงไปหนึ่งแล้วเจไดน็อกดักแมนไปเหลือสองคนมา
ออินอ
In audio.
อึบมาแล้วด้วยนะครับ โอ้โห best play ตอนนี้บวกกับ best team ครับ ในมิรามาครับ เป็นทางด้านของ MiTH นะครับ และสองเป็น Attack All Round นั้นที่ทำผลงานได้ดีในแผนที่นี้นะฮะ
อืม
Best Play เป็นทางด้านของ เจคอบนะครับผม ส่วนลายเครื่องบินครับพี่เป็นดูกันก่อนเลยนะฮะ ทางขวานะ มาตัดลงมาที่บริเวณซ้ายล่างนะฮะ จบที่ไพซันครับ
โอ้ต้องบอกยังไงดีอะลายเครื่องบินเนี่ยมันอยู่ทางด้านเยื้องไปที่ทะเลครับเฉียดหัวเมืองอินปาล่านะครับแล้วก็ไปจบบริเวณแบบพริซอนนะครับผมหรือว่าเลเดมานั่นเองครับ
อืม ถูกต้องครับ โซนทางด้านซ้ายบนนะฮะ ใครที่เป็นเมืองประจำของพวกเขาก็น่าจะ <laughs> เหนื่อย แล้วก็ลำบากอยู่พอสมควรนะครับ เอลโปโซนะฮะ ลาคาเบเลีย
Power Grid
อืม ซานมาตินนี่ก็ โอ้โห ดูจะพอจะไปได้อยู่
พอไปได้ครับแต่มันก็เกือบเกือบสามบล็อกอยู่นะ
อืม ดูครับ ภาพจับอยู่ที่ธีรทรไฟนะครับ จอซ้ายครับ กินไก่ไปในเกมสุดท้ายของเมื่อวาน
เฮ้ยเดี๋ยวนะน้องบุ๊กนะ Purple Mood ครับเขาลงแล้วฮะแล้วเอารถร้อยเลยครับกำลังคิดอยู่ว่าถ้า Purple Mood เนี่ยดึงล่มยาวไปที่ Power Grid เนี่ยมีโอกาสโดนนักแข่งของเราสอยดาวเหมือนกันนะ
ถูกต้องครับ มันต้องใช้ระยะทางค่อนข้างไกลเลย
ใช่ครับ
นะฮะ แต่ว่าลงไปหารถน่าจะดีกว่า แล้ววงมาครับ
โอ้โห
วงแรกไปที่เอวาสฮาครับผมขวาบน
หนักอยู่นะ
โอ้โห แล้วดูฮะ
ผมบอกเลยว่า สามสี่ บล็อกทางซ้ายเนี่ยไม่ต้องนับ
บุรีรัมย์นะ เอฟ ดับเบิลยู ครับผม คิว Confirm ครับ แล้วก็มีโกเซนด้วยครับ อาร์มูดี้เกมมิ่งเนี่ย พื้นที่สวยเลยครับ ในวงแรกตรงนี้
โอ้ค่อนข้างตึงเลยฮะวงแบบนี้ครับเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีการปะทะกันเร็วแน่นอนนะบุ๊คครับเพราะว่าในเฟสที่สองเฟสที่สามเนี่ยตอนที่วงบีบกลับเข้ามาเนี่ยพื้นที่มันจะวิกฤตกว่าเดิม
โหแต่ว่า อืม
นะครับเพราะว่าตั้งแต่เฟสแรกเนี่ยก็ใช้บล็อกไม่ได้ไปแล้วประมาณถึงสี่บล็อกด้วยกันซึ่งถือว่าใหญ่มากนะหนึ่งในสามอ่ะหายไปอ่ะพื้นที่อ่ะ
เดี๋ยวรอดูนะครับ แต่ว่าชาร์เปอร์ครับ ไปถึงเมืองประจำของพวกเขาแล้วนะครับ มอนเตเนโวครับ ชูมาเซล่าแล้วก็เป็นเดเทดนะครับ ที่ลงมาแต้มนะ ไปที่เพอร์เพลมูดนะครับ ส่วนพี่เบิร์ดนะ บังบัตนะ <laughs> เวียน่านะครับผม
อืม ได้ครับเอเมเดียครับ move มาแล้วครับออกมาจากลอสเลโอเนสครับ ขับ group up กันมาครับผ่านอิมปาล่าครับตอนนี้น่ะเข้ามาแปะวงแล้วฮะสำหรับ phase แรกนะวงใน phase แรกเนี่ยประมาณสักสี่นาทีครึ่งนะครับโดยประมาณนะครับจะอัปเดตขึ้น phase ที่สองและ back to basic ฮะมาแปะที่ด้านขวาเลยอย่างที่บอกมันต้องละเอียดนิดนึงนะพอพื้นที่มันหายไปหนึ่งในสามเนี่ยเนื่องจากสี่บล็อกขวาเนี่ยมันติดเขาแล้วก็ติดทะเลไปด้วยนะครับ
เฮ้ยแต่ว่าตรงนี้เหมือนจะโดนยิงไล่มาครับ back to basic ครับ ภาพตัดมาก่อนที่ Q Confirm ครับ เหมือนจะเข้ามาประจำจุดแล้วครับตรงนี้ฮะ มีบ้านเล่นนะครับ ไกลๆซูมไปนี่เป็นโกเซนนะครับ
ไปดูฮะนี่ไงโปรโมชั่นอย่างที่บอกไปฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับมาชิตะนั่นเองนะครับ
ต้องเลยนะฮะ สแกนเข้าไปได้นะฮะ เผื่อใครแบบดูการแข่งขันแล้วแบบท้องว่างๆ
อืม
หิวๆนะฮะจัดเลยคุ้มๆนะฮะ
จัดได้เลย
มี สองแบบด้วยกันนะ double roll นะ เป็นย่างนะครับ แล้วก็ big size เนี่ยเป็น
โอ้โหนี่ไง
อบกรอบ อุ้ย
อุ๊ย
กรอบเลยไหมตรงนี้ดักแมน
ไหวตัวทันครับตอนแรกก็คิดอยู่ว่าถ้าดักแมนลงไปเนี่ยไม่น่ารอดนะแต่คิดว่าน่าจะเห็นรถครับพอเห็นรถจอดอยู่หลังบ้านเนี่ยก็เลยสั่งเพื่อนครับ move ออกเลยครับไม่ไปเสี่ยงกับ back to basic ครับ
นี่อันดับสามนะครับ เอ็ม บี เอส เมื่อวานก็ทำผลงานได้ดี
อืม
นะ
เจ เค อาร์ ครับเห็นลาย move ของ Day Trade ครับสนใจสกิดไหมอุ๊ย
แต่เขาอยู่คนเดียวดิ พี่เบน เจ เค อาร์ ครับ
อุ๊ยรถตกลมซัดไหมไม่ซัดครับหรือว่าเขากะเอาคันท้ายเลยครับ
โอ้แต่คันท้ายก็ไกลครับ เบลมอสนะฮะ นูลินนะ ฉีกออกซ้ายไปเลยฮะ นี่ครับ โอ้แล้วดูลายของเดเทดครับ เข้ามาได้นะฮะ ในวงนะฮะ โซนของซ้ายล่างครับ
อืมใช่ครับ
เอฟ ดับเบิลยู กันบ้างครับ ยังคงต้องเร่งฟอร์มสักนิดนึงนะฮะ เอฟ ดับเบิลยู ช่วง หนึ่งถึงสาม วันแรกเนี่ย พวกเขายัง ติดติดการขัดอยู่
อ่า
บ้างนะ
ก็
เอฟ ดับเบิลยู นะ
สำหรับแฟนคลับนะเอาต้องเอาใจช่วยนะครับและตรงนี้ครับ MiTH ครับกับ Day Trade ครับศึกหัวตารางปู่ชิวฮะจอดรถมาถือเป็น ดี เอ็ม อาร์ ครับแล้วพยายามจะสเกลพื้นที่แผนที่ให้เพื่อนนะครับข้างหน้าเลยเจอแล้วสปอร์ตผู้เล่นหนึ่งคนแล้วขึ้นรถเอาแล้วขับมาชนกันเองครับแบบนี้ฮะเสียจังหวะในการออกจะโถมขึ้นมาหรือเปล่า MiTH แต่ลกนัสไมล์นำหน้ามาก่อนมีโอกาสจะได้เกี่ยวหนึ่งคนสเปซชุดหนึ่งชุดแล้วโดนสวนมาเบลมอสครับลกนัสไมล์โดนมาหนึ่งนัดต้องถอยลงมาเลยครับ
ยังขึ้นไปกดไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ โรสแนนไมล์ครับ เบลมอสยิงค้ำมาสวยครับ จังหวะที่ให้เพื่อนนะครับ สามคนขับออกมานะครับ หลีกเลี่ยงการปะทะกันไปครับ เดเทดเกมมิ่งกับ MiTH นะครับ เพราะว่า สองทีมนี้อยู่หัวตารางด้วยถ้าเกิดเสียหายตัวผู้เล่นไปตอนนี้ไม่ดีแน่นอน
ทั้งคู่เลย
อืม
นะฮะและนี่ไงยังคง
คอนเซปต์
คอนเซปต์
ขับเรือนะสำหรับเอียรีนาครับ ด้วยความที่วงมันยังเกี่ยวเกาะอยู่ไงนะและกินน้ำนะฮะ ก็โค้ชฟาร่าบอกยังไว้วางใจอะไรไม่ได้
เนี่ยเดี๋ยวรอดูเลยสามวิสองหนึ่งว้าเข้าไปนี่ไง
ขอ ขอขับเรือหน่อย โอเคนะครับตรงนี้
ไปเล่นเรือต่อตรงนั้น
เอวาเซฮาเต็มเต็ม
โหแล้ว Armory Gaming เอฟ ดับเบิลยู ครับอยู่ในพื้นที่ที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับโคเซนนะครับถ้าวงไปจบแถวเอลอาซาฮาที่มากกว่านี้เชื่อว่าพวกเขาก็น่าจะยึด position ที่ดีไว้ได้ครับ
นี่เจ้าซ้ายครับเพิ่มมูเมื่อกี้ยิงเคาะใส่ไปนะครับเป็นชาร์เปอร์ขับรถผ่านมาฮะ ดูมากันครบเลยครับสี่คันนะฮะ ตัดมาที่แวมไพร์เฮ้ยเจ้าแมนอยู่บนหลังคาครับแล้วไงไดบายใส่มาโอ้โหสองนัดโดนใจเจ้าแมนหลบมาก่อนแต่ว่าใจยังสู้อยู่แล้วกดมาได้ครับน็อกปีเตอร์แมสไปเลยฮะ
อ๋อ นี่ไง อย่างคมครับเจ้าแมนครับแต้มแรกมาแล้วครับคิวแรกของเกมนี้ครับ ปีเตอร์แมสครับโหแต่ว่าต่อเนื่องกันมาจังหวะนี้โหยิงแล้วแบ็กโซนัสเรียบร้อยไปน็อกใส่เบลมอสครับและช่วยไม่ได้ด้วยเป็นการหนุนแบ็กโซนัสซ้ำคิวเบลมอสไปเลยครับ
เอาแล้วฮะหัวตารางครับเสียตัวผู้เล่นไปหนึ่งคนนะฮะจังหวะ move มาครับริมทางขวา โอ้โหริมน้ำมาตรงนี้ครับแม็กโซนัสยังไงได้ยินเสียงรถต่อเนื่องมาแต่มีเอหน้ามาด้วยครับแฟดจอดรถมาและยิงน็อกใส่ซิซี่ไปเคมนายติดเคมนายนายครับเดินมาหวังจะปิดแฟดให้ได้นะครับด้านหน้ารู้ตำแหน่งโอ้โหแล้วเข้าหัวมาหกสิบสี่
โอ้ย
damage จากเฮกซิ่งครับ
เอาเลยครับโอ้แล้ว เค เอ็ม เก้าสิบเก้า ครับน็อกแฟดไปได้แล้วแบบนี้ไม่มีใครช่วยได้แน่นอนครับซ้ำปิดงานไปเลยครับ
โอ้เดเทเสียไปสองนะฮะท่านผู้ชมครับ จังหวะ move มานะนูรินตรงนี้ยิงก่อนแล้วกันเฮ้ยแล้วนูรินสองนัดเข้าหัวลบแนนไมล์น็อกดาวน์ไปเลยครับแบบนี้มาตัด MiTH ได้อีกหนึ่งคน
กระสุนเหลือๆครับบอกเลยว่าเข้าทุกเม็ด คือห้านัดแรกอะเข้าไปสี่อย่างนี้ด้วย
โอ้ มาคนเดียวก็จริงนะแต่ว่าเกี่ยวไปได้หนึ่งครับนูรินครับ
โอ้เสียมือปืนไปหนึ่งคนเลยครับ เอ็ม ไอ เอส ครับ
จังหวะ move มานะครับ เดี๋ยวเหลือสามคนครับดักแมนเจคอบแล้วก็เอ็กโคซิตนะครับ ต้องลุยกันต่อนะฮะ บุรีรัมย์เจ้าแมนเจ้าแมนบอกรับอีกแล้วรับอะไรไม่รู้หลายรอบเหลือเกินแต่ว่าตรงนี้ซิกแซกครับมาน็อกบานาน่าวานไปครับอีกด้านหนึ่งและเอ็ดดี้ปาระเบิดทิ้งไว้แล้วลิลิกปิดงานแม็กโซนัทแบ็กทูเบสิกจบอันดับสิบห้าไปนะท่านผู้ชม
ทีมหมอ เอาละฮะบุรีรัมย์มาตรงนี้เมกาลอสเป็นนอกจากเจ้าแมนบุรีรัมย์มา regroup ช่วยสองคนตรงนี้ก๊อตแมวกับโนตราครับเอาละฮะทัพหลวงมาแล้วเดี๋ยวรอดูสี่สิบเจ็ดเกมมิ่ง ไหวหรือเปล่าแต่ตอนนี้ตัวผู้เล่นเนี่ยโอ้โหมีน็อกอยู่หนึ่งคนแล้วโดนอยู่แต่ทั้งสองเมกาลอส
เอ้ย
double knock ได้โนด้าก๊อตแมวเอาละฮะเหลือเอ็ดดี้ โอ้แล้วโนด้ากำ grenade อยู่ด้วยแล้วโดนซ้ำไปเลยเจ้าแมนเอ็ดดี้คนเดียวฮะ สี่หนึ่ง ไหวไหม
โอ้โหกลายเป็นว่าจังหวะมา regroup กับเพื่อนนะพยายามจะมาช่วยทางด้านของเจ้าแมนนะครับกลายเป็นโดนไปเลยแต่ว่าลูกสองสั้นตรงนี้ได้ไปหนึ่งแล้วเปลี่ยนสับปืนมาเอ็ดดี้เอาคืนไปให้เหมือนกัน
โอ้ โห
double knock เป็นโอทูสเกิร์ตครับมาเก็บงานเอ็ดดี้ไปปิดบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสปอร์ตนะครับจบอันดับสิบสี่ไปเลยครับ
ดูสุดๆแล้วครับที่แล้วตรงนี้เอียรีนาครับปิดไฟกับ Back to Basic มาแต่ว่าดักแมนเป็นน้องใส่เคมนะที่นายดักแมนเห็นแล้วซ้ำก่อนเลยหนึ่งแต้มสำคัญครับและไหลไปได้สำเร็จครับอุ้ยแล้วตรงนี้ริวไปน็อกใส่เลลิกมาเยรีน่าหลุดมาแต่ก็โดนอยู่ดีแล้วแจคูลอฟไปน็อกฟุกกี้เลลิกไหลตายไปแต้มให้กับริว
เฮ้ย เอาละครับขอบวงนะครับจังหวะ move มาเจอกันหลายๆทีมนะครับมีปะทะกันเกิดขึ้นแต่ว่าซิซี่ครับโอ้โหยังไปน็อกเอ็กโคสิตได้ครับตรงนี้ดักแมนก็มาปิดงานซิซี่คืนไปครับแก้งานให้เพื่อนได้ครับเยน่าจบอันดับสิบสามครับแต่ว่าเอ็กโคสิตไม่รู้จะชุบได้หรือเปล่านะครับน็อกอยู่แต่ว่าธนวัฒน์ทีเอสครับไปน็อกเจเยอร์ไปครับเพอร์มูดกับแอตเทลราว
มาครับตอนนี้ตัวผู้เล่นได้เปรียบอยู่ active สามคนป๊อป smoke ขึ้นมาข้างหน้าสองลูกและเดินใส่เข้ามาเป็นระยะระยะครับน้องเจมยิงกดมาแจ็คคูลอฟแจ็คคูลอฟครับอยู่ด้านข้างกำลังจะโดนนะเป็น front line เลยตอนนี้เอ็กครูเซียเอ็กครูเซียเลือดเหลือสามจะต้องถอยมาแล้วผสมพงปากันเน็ตน็อกแชงไป
ธนวัฒน์ครับอ้อมมานอกวงเหมือนจะลักไก่มายิงฟรีแต่เหมือนจะรู้ครับแอตแถวราวครับยังไงแล้วขึ้นรถหนีไปเลยแต่จังหวะนี้จะให้หนีไหมฮะธนวัฒน์กดมา follow แต่ว่าโดนแจกุลล้อสวนมาน็อกไปเจระเบิดปิดงานแชงไปเจเยอร์โดนน็อกจากทันเดอร์ครับและดีซีเอ็กโดนน็อกไปจากริวเหมือนกันและแจกุลล้อครับมาน็อกทันเดอร์ไป
ซิกแซกกับเลเจครับไหลตายบูโซโลซิเตปิดโนปิดงานโดยเจมครับเอ็กคูรูเซียปาแกรเนตมาโอ้โหไม่ถึงและเจคอบปิดงานเลยเจอเอ็กไปเจมโดนแกรเนตธนาโดนน็อกดาวน์ไป
เอาแล้วไฟต่อเนื่องเลยครับซิกแซกได้ไหลตายไปนะตรงนี้ครับโอ้โหเป็นการไหลตายนอกวงไปนะครับแล้วเลเจเอ็กมาโดนซ้ำจ่ายเลยไอคอนเนี้ยปากกะลิกไปน็อกคุกกี้ได้
โอ้โห
แล้วเพอร์เบอร์มูดกำลังจะจบครับเหลือแค่บอโบส
ยาง ยางระเบิดแล้วตรงนี้น้องอิงครับโดนเจมน็อกไปแต่ว่ากำลังจะโดนไล่ล่าและกลางวงตอนนี้เป็นแวมไพร์ฮะรับอยู่ทีมเดียวเลยชอปเปอร์โดนเอ็กครูเซียยิงน็อกดาวน์ไปอเลไคอนโดนสคริตและฟุกกี้ครับไหลใต้บูโซนไปเจมโดนปิดงานนะโดนและอิงโดนบูโซนครับปิดงานตัวเองไปเลยอเลไคอนโดนสคริตปิดงานไปเป็น headshot ฮะ
โหเดือดเดือดเลยครับตรงนี้ครับบอโบสขับเข้าวงมาได้ก็จริงแต่ว่าเหลือคนเดียวนะครับด้านของจ็อบแจ๊บน็อกดาวน์ไปอีกครั้งหนึ่งโหน่าจะน็อกสามน็อกสี่แล้วตรงนี้จ็อบแจ๊บ
นั่นน่ะดิแล้วอยู่ไกลเพื่อนนิดนึงเหมือนกันนะน้องมุกนะเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยเขาไปอยู่แล้วแล้วตรงนี้มาเอ็กโคซิต follow ใส่ริวริวเอาตัวรอดมาประชิดเนินใกล้เอ็กโคซิตเดินลงมาเลยครับริวเหลือคนเดียวอมรีเกมมิ่ง
เอาละฮะ ดักแมนครับเหมือนจะขยับเข้ามานะฮะ หาพื้นที่ในวงต่อนะครับ ส่วนริวนี่ก็ต้อง painkiller ปั๊มขึ้นมาก่อนนะครับให้เลือดเต็มนะฮะ ด้านหน้าจะเข้ายังไงดีครับตอนนี้ phase ที่หกแล้วนะครับ
โอ้ย
อีกสิบห้าวินาทีนี่บีบต่อแล้วนะพี่เบนนะไวมากครับ
นั่นน่ะสิฮะ เอ็ม ไอ ที เอส ครับด้านหน้าเลยครับถ้าริวเฉียบๆเนี่ยดึงได้สักหนึ่งดึงไปถึงเอาให้ตายเลยนะ
อืม
และอีกหนึ่งน็อกเนี่ย เอ็ม ไอ ที เอส วิกฤตทันทีเลยฮะ
โดนฉกไปเลยนะต้องรอดู timing ครับเอายังไงฮะริวก็เดินต่อมาริวเดินต่อมากำลังจะเจอกับด้านหน้าเอ็กโคซิตเนินไกลแต่ไกลๆมาเฮ้ยแล้วโล่งกว่านะฮะดักแมนเห็นแล้วแล้วเพื่อนขึ้นมาเล่นช่วยจังหวะนี้เรียบร้อยเอ็กโคซิตครับ
โหชุดเดียว
สวยจัดครับดักแมนเห็นแล้วให้เพื่อนครับขึ้นมาแต่ว่าเอ็กโคซิตโดนยิงมาจากอีกด้านหนึ่งเหมือนกันครับคิวคอนเฟิร์มจ่ายมาต้องหลบก่อนนะฮะ เกือบน็อกเลยนะครับเอ็กโคซิต
ใช่ครับเจคอบครับ แบริลสตาร์ทรถมาครับ MiTH ครับได้แต้มขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนกันเลยเรียบร้อยฮะนูรินครับไหลตายบูโซนไปไม่ยอมแจกแต้มจบอันดับแปดครับเดย์เทรดครับตอนนี้ฮะต่อทีมครับ placement ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับแต่เมื่อสักครู่นูรินก็ได้ placement ไปหนึ่งเหมือนกันนะ
ถูกต้องถูกต้องเอาละฮะ ตัดมาตรงนี้ครับ สิบเจ็ด Gaming ครับ ขับรถมาเงียบๆนะฮะ เหมือนจูริโอจะได้ยินเสียงครับ ไม่มี grenade เป็น option นะครับ มีแค่ไฟหนึ่งลูกเท่านั้นครับ หลบอยู่ในห้องน้ำตรงนี้ แล้วลีออนคิวไปน็อกสคีดได้ครับ แวมไพร์ก็ โอ้โห ไม่รู้จะเล่นยังไงดีครับ พื้นที่ลงจัดแล้วจูริโอโดนน็อกไปครับ จากเมกาลอสจัสโมเมนต์ไปน็อกโอปอลคืนมาได้ครับ
เรียบร้อยครับตัวปิดงานบานาน่าวาและซูเปอร์แจ็คปิดงานจูริโอไปลีออนคิวมาดักแมนไปปิดงานจ็อบแจ๊บสควีไหลตายกับลีออนคิวครับจบอันดับเจ็ดเลยครับแวมไพร์ครับตอนนี้ฮะ placement ขยับเป็นสองแต้มแล้วแกนเน่ลูกนี้มาโอ้โหหารไปคนละสามสิบสอง
อุ้ย เอฟ ดับเบิลยู ครับ เหมือนจะ ยิงสเปรย์ต่อไปด้านหน้าครับแจนกูลอฟครับแล้วเปลี่ยนมาเป็น เอ็ม เค สิบสอง เคาะใส่ไปขาดอยู่นะที่อ้าวแล้วรอบนี้ไม่ขาดเลยครับ โอ้โหบานาน่าวันครับน็อกแจนกูลอฟไปจนได้ครับ
แม่นยำนะสุดท้าย
โดน
โอ้โห
ติดติดไปด้วยเมื่อกี้นะแต่ก็เป็นจังหวะที่กระโดดหลบไปหลังบ้านพอดียังซ้ำไม่ได้
ใช่ครับ ถือว่าได้เกี่ยวน็อกฮะ
อืม
ดึงเวลาฮะเพราะตัวเองก็อยู่ในวงแล้วแล้ววงเฟสที่เจ็ดกำลังจะมาครับ
อืมเอาแล้วครับ ตรงนี้ หก ทีม สิบแปด คนนะครับ โอ้ครบสี่นี่มี สอง ทีมนะครับ เป็น สิบเจ็ด Gaming กับ เอฟ ดับเบิลยู ฮะ แล้วมาดูกันตรงนี้ครับ เจคอบ
วงยังไง
วงอัปเดตต่อ ผมว่าน่าจะขึ้นบนนะ
โอ้ยก
อุ้ย มากลางแบบกลางเลยอะ
ลางๆ ใช่
กลาง สี่สิบเจ็ด กับ คิว ซี แล้วกันนะ สองทีมนี้ฮะ น่าจะพอเล่นต่อได้ครับ ส่วน เอ็ม เอช นี่โดนยิงค้ำมาจากด้านบนครับ เอฟ ดับเบิลยู ก็ยิงมานะครับ แอตทราว คิว ซี เนี่ยยิงมาใส่ เอ็ม เอช ได้เลยนะฮะ
แต่ คิว ซี เขาอยู่ในหลุมที่โดน grenade จำได้ไหม
อาจจะแบบ
หนึ่งที่มันโดน grenade ปั๊บเดียวสามสิบสองหารสองเรียบร้อย
เขาเรียกว่าอาจจะมีปากมีเสียงไม่ได้เยอะ คิวคอนเฟิร์มนะฮะ
ใช่อาจจะต้องอยู่แบบ เจียมเนื้อเจียมตัวนิดนึง
อืม
คือถ้าโผล่ขึ้นมาเนี่ยแล้วโดนหย่อนเข้าไปเรียบร้อยตกปลาทันที
เนี่ยตรงนี้ เอ็ม เอช ครับพยายามจะหาเวเล่นต่อครับ ปูสโมกขวาไปครับ เอ็กโคซิตแต่ดูด้านล่างครับ บอลโบสแกยังเอาตัวรอดมาได้ครับ คนเดียวครับ โอ้กำลังจะช้อนหลัง เอฟ ดับเบิลยู หรือเปล่า ถ้ามุมมันเปิดพอให้ยิงฮะ
เข้ายากนะต้องบอกแล้วตอนนี้มีแค่บอลโบสนะครับแล้วก็ เอ็ม เอ ที เอส นะก็คือเบอร์โมกับ เอ็ม เอ ที เอส เนี่ยสองทีมที่ไม่ได้แปะเลยไม่ได้แปะเส้นวงไว้เลยนะส่วนทีมอื่นเนี่ยมีคนเข้ามาแปะไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องหาวิธีแล้วแหละครับว่าจะเข้าวงยังไงครับ
อืม ยิงไม่พักเลยนะ ดับเบิลยู ครับ กดใส่ เอ็ม ไอ เอช ครับ มุมมันยังพอมีเปิดอยู่ แต่จังหวะนี้ปูสโมกเสร็จรออะไรฮะ ขับรถลงเนินมา แต่จังหวะลงทำความเร็วได้ไม่ดีเท่าไหร่ล่วงไปหนึ่งก็เจไดน็อกดักแมนไปเหลือสองคนมาซูเปอร์แจ็คซ้ำดักแมนออกไปเลยครับ
ออินอ
แล้วตรงนี้นะโมลงมาโดนน็อกไปเลยครับ เหลือคนเดียวเจคอบนอนเนียนก่อน
เอาตัวรอดครับและเรียบร้อยครับโดยพี่เบนซ์จัสโมเมนต์ครับ เอฟ ดับเบิลยู ครับโอ้โหตวงแต้มตรงนี้ดีมากจบอันดับหกไปครับ เอ็ม ไอ ที เอส ครับ ตอนนี้ขยับขึ้นมา ยี่สิบเก้า แต้มครับ ยังต้องการอีกพอสมควรเลยนะครับ ถึงจะหลุดโซนนี้ได้ แต่ว่าบอสเซนครับนี่ไง ต้องการแต้มบอสเซนบอกจัดให้ฮะน็อกซูเปอร์แจ็คไปได้อีกครับ
เป็นการน็อกจากด้านบนนะครับ ยิงค้ำลงไปด้านล่างครับ แต่น่าจะยังซ้ำไม่ได้ครับ เป็นมุมปิดอยู่ในบ้านนะใจกุลอฟครับนาไกลได้ยินเสียงแล้วหมาเมกาลอสฉกเจมน็อกดาวน์ไปก่อนเลยฮะใจกุลอฟนะฮะยังไงปาไฟป๊อปลงไป แล้วพยายามฉีกมาง้างแฟดอยู่แล้วระเบิดมาครึ่งหลอดใจกุลอฟแล้วเป็นเมกาลอสครับซ้ำเจมออกไปเฉยเลย
โอ้ย โอ้ยเมื่อกี้ป๊อปแกเน่ขึ้นมาหลุดหลังไปนิดเดียวครับ เมกาลอสยังไงปาของขึ้นไปปาแฟกขึ้นไปครับ แต่ว่ามันเป็นสองเนินฮะมันยิงกันยากอยู่ด้านบนอะไรลอยมาเป็นแฟดลีออนคิวเพชรเด็ดเป็นน้องใส่ไดโน่ได้เพชรเด็ดอ้อมมาอยู่เพชรเด็ดเห็นหัวแล้วเพชรเด็ดลากอยู่ดวลเดี่ยวยังไงปาแฟดป๊อปแฟดขึ้นมาดึงเวลาแล้วเจไดไปติดน็อกเอ็กคูลูเซียไปได้แต่คูลอฟน็อกเจไดไปแต่คูลอฟไปน็อกแต่เมกาลอสบอบดไหลตายบูโซไปบานาน่าวันโดนเลอนคิวน็อกดาวน์แล้วเจคูลอฟไปปิดงานเจไดได้ครับ
เฮ้ย เอาแล้วตอนนี้สองไฟนะครับ หน้าหลังมาคิวคอนเฟิร์มอยู่ในหลุมมานานครับ ขอออกมาฉายบ้างครับตรงนี้น็อก เอฟ ดับเบิลยู ไปสองนะครับ แต่จังหวะยังเดินต่อไม่ได้ครับ just moment แกค้ำอยู่ด้านหลังครับ พี่เบนซ์ยังไงปาแฟดไปเบรกให้ก่อนครับ ให้น้องๆคันกลับมานะฮะ และด้านล่างซูเปอร์แจ็คยังไง เพชรเด็ดมาซ้ำไดโดกับทางด้านของเลียนคิวครับซ้ำบานาน่าวันออกจากเกมไปแล้วครับ แล้วเพชรเด็ดเดินแรงเลย เดินมาใกล้ตรงนี้สเปรย์มาเอ้าโดนสวนมาบอสเซนแล้วปิดหมดเลยครับสองคน
เอา
just moment กับบอสเซนเงี้ยส่งคิวคอนเฟิร์มจบอันดับสี่ไป
พี่เบนซ์สองพี่บอสหนึ่งฮะบอกเลยสองคนอยู่ แล้วตรงนี้ฮะอีกไฟหนึ่งถ้า เอฟ ดับเบิลยู มาแจมหลังดีๆพวกเขาถือว่าได้เปรียบมากๆเพราะไอ้แถวเรายังคงติดยื้อกับสี่สิบเจ็ดอยู่เลยแล้วจากคุณล้อมเห็นแล้วเห็นแล้วลากมาเทดาไปกันไปแล้วหนึ่งน็อกไอ้ครูเซียน็อกอูดูสเกิร์ตไปข้างหน้าฮะ อีกหนึ่งคนซูเปอร์แจ็คอ้อมมาด้านบน เอฟ ดับเบิลยู กดหัวอยู่
เอาเลยฮะ เอ็กคิวเซียครับเมื่อกี้ไม่มียานะต้องเก็บศพมาครับ ปั๊มยาก่อนครับ เอาแล้ว เอฟ ดับเบิลยู รู้ตำแหน่งแอตแทลราวนะครับ สามทีมครับตรงนี้ แล้วกดฟรีมาด้านบน โอ้โห จัสโมเมนต์ขาด damage อยู่แค่นัดเดียวมาแล้ว follow ต่อเรียบร้อยครับ เป็น เอ็กคิวเซียครับ กับ Just Moment ช่วยกัน ปิดงาน สิบเจ็ด Gaming ไปครับ แล้วเหลือ สองต่อสอง ครับแอตแทลราวหรือจะเป็น เอฟ ดับเบิลยู ฮะท่านผู้ชม
เอกรูเซียครับง้าง grenade หน่วงเวลาพอสมควรครับแต่ว่าไม่ถึงครับจากโมเมนต์ออมขวามาใส่ฮะแจนคูลอฟเอกรูเซีย ไม่มี option เกาะแตกระเบิดหมดครับสำหรับพี่แจน แต่ว่าเดิน contact กันมาตรงนี้บอสเซนไล่คูรูเซียถึงน็อกไปแจนคูลอฟไม่มีของเลยแจนคูลอฟไม่มีของเอาตัวรอดไม่ไหวครับและ
เอ้ย
เอฟ ดับเบิลยู ปิดไก่แรกกันมาได้ครับ โอ้โห
นี่ฮะ เอฟ ดับเบิลยู eSport ครับ สองคนนะ จากตอนแรกเหมือนจะโดน
Lately I've been high.